กันโตค่ะผู้ใหญ่กุนหลวงไต่เกลับคาราชื่ออันสู่เจ้าเฮ็ดมาไลายเฮ็ดไล่สั่งสู่เจเช่ไนไรเนี่ยกวางลังโตสังขายาห่าในโปเมโกนเมืองไต้มาในนาไหนฮะไล่อันสู่เจ้าลาชเช่นในสู่เจ้าเฮ็ดเช่ไนไรอันสังขัดกลางจากโปเมโกนเมืองมาก่อนนามไหน

กวนเชเจ้นันกว่านั้นชวยยนกว่ายวนกว่ายวนกว่าเนั่นจึ๊อจ๊จัดวจเนือเลอดคูเนี่นือลอดไตเว้นั่นช่วยยวนกว่าเฮี้ยกำเนิดดีคุณมาตึกกัมันเมียนหัว่ฮนลูกวันลูกวันเจ็ดเปียกขบก็ขัวยาวไน้มันเมียนอ่ะเกาขาวนา่มันเมียนสีอ่ะมาเก็บเชือกกว่าเก็บเยาวกว่าชวนกันก็มายืงอันนมันเมียนอยู่ฮะสูวนี่ลูกใจสูป่อาชาไว้เมือเจ้าอยู่สีเก บันตั้งก็คือเมื่อจะวนด้วยขาลูกไตถดไตเยื่อกันตายไอ้คิมกันน่ะคิมกันที่ลอยคนว่าสังเสียงเ่าพวกเย้าก็สูซ้ำกันยุ่งเหยื่อกินเจากันเลยยุ่งเหยือยุ่งเหยื่อหน่ยตัวนตาเดเปลี่ยนมากก่นหนึ่งก็หูมนกินคอยโปเมย์มันเกิดมาหน่ยเป็นก้นมาหน่ยเลี้ยงมาย่อหน่ยเลี้ยงมาเยื่อไอ้สุมมาเก็บกันให้เสริขึ้นมาเยื่อตายหน่อยขาปวดอ่ะสังเสียมาไตถดไตมาคิมกันเลยนาทีเฮาก็เข้าซ้ำขึ้นหน่อยกินโจกันหน่อว่ะหน่ย สุ่มจึนงนำเจอไตสีอีท่าก็ข่าวาได้อันนี้ฮะมันเป็นตวันตาเพียนลินเจอสซาดวันเมืองเขามันตวงก็มีผู้เคนชุโก่งก็มีอันผู้เคนชุ่เจ้าจังโกงก็มีขเนืออรอยหัวหน่อยเอสเสมาอยู่มันก,มนก็มันก็เป็นไตกันนะมันเป็นสังล่ะฮาม